สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าตอนนี้พ่อปู่ปาริจิตนั้นสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ให้ดูด้านบนก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อปู่ปาริจิตของเรานะคะ มีเนตรแล้วนะคะ มีดวงตานั่นเองนะคะ ก็ช่างจ่อยก็เริ่มทำได้เยอะแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวป้าจะ ให้ดูนะคะ อู้
ระวังเหล็กนะฮะ
นะคะ ทางตรงๆเนาะ อันนี้นะคะ แล้วก็ ลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีแท่นนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ มาเป็น นะคะ อุ้ย เนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า คีบด้านนี้ก็เหมือนจะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ก็มาเป็นช่วงที่ยังไม่ได้ติดเกล็ดนะคะ อันนี้ก็ติดเกล็ดเรียบร้อยนะคะ ก็ มีการปั้นปูน อ่า ตรง คีบหลังนะคะ อันนี้เกล็ดติดมาถึงนี่นะคะ เกือบจะโค้งลงด้านล่างแล้วเนาะ ติดคีบมาถึงตรงนี้ก็ติดตะแกรงแล้วก็ป้ายปูนนะคะ ป้ายปูนคือป้ายฝั่งโน้นฝั่งนี้ยังไม่ได้ป้ายนะคะ นี่ก็ นะคะ นี่เราลองมาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ นี่นะคะ ติดตะข่ายนะคะ ติดตะข่ายแล้วก็ลงไปที่ คลิปหลังที่ปั้นปูนนะคะ ที่ช่างเพิ่งติดตะข่ายไปเมื่อตอนบ่ายตอนนี้ปั้นปูนเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำลวดลายเนาะ ส่วนฝั่งฝั่งนู้นปั้นปูนไว้แต่ยังไม่ได้แกะลายนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ เริ่ม เริ่มแกะ คีบนะคะ คีบหลัง ตรงนี้มีคีบหลังแล้วนะคะ ส่วนท้อง ส่วนหลังนี้น่าจะเสร็จหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือแต่ฝั่งโน้นเนาะทำคีบไว้ด้านเดียวนะคะ ที่เป็นลวดลาย ไว้ข้างนี้นะคะ ก็จะสวยงามนะคะ อันนี้ก็ นะคะ นี่คือส่วนหางนะคะ แล้วก็ลงมาที่ส่วนท้องนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้แกะลายนะคะยังไม่ได้แกะลาย ก็จะมีครีบแล้วนะคะแต่ส่วนหางนี่น่าจะเสร็จแล้ว อันนี้คือส่วนหางนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะพาถ้าถ่ายจากด้านหลังไปด้านหน้าเนาะ ตอนนี้ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ จริงๆเรายืนได้แค่นี้เนาะ มันก็จะเห็นแค่นี้นะคะ เนาะ ก็จะสวยงามนะคะเป็นเลขแปดเนาะกดไปกดมาอ่อนช้อยเนาะ อ่อนช้อยสวยงามนะคะอันนี้ก็เป็นการ อ่า อัปเดตเนาะอัปเดตส่วนที่เสร็จแล้วนะคะ ส่วนท้องนี่ก็เสร็จแล้ว นะคะ แล้วก็ส่วนท้องตรงโน้นก็น่าจะเสร็จเนาะ อันนี้ป้าก็จะมาดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ยังเสร็จไม่ดีนะคะ เสร็จนิดนึงเนาะ นะคะ แต่ฝั่งนี้เสร็จแล้วแต่เหมือนมัน เนาะอันนี้คือเสร็จแล้ว เกล็ดนะคะ อันนี้ก็มีเกล็ดแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาด้าน ท้องฝั่งนี้นะคะวาด ลายแล้วก็ทำคลิปท้องได้เล็กน้อยเนาะหนึ่งท้อง ก็ยังไม่เสร็จนะคะก็ถ้าใส่คลิปท้องเสร็จก็ จะฉาบเหมือนเหมือนฝั่งโน้นเลยนะคะ เนาะสวยงามนะคะ
สองพันสองร้อยห้าสิบสองไม้ครับผม
นี่นะ ค่ะเดินกลับเข้าบ้านเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ก็ฟังหัวเนาะ นะคะ คลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดาด้วยนะคะ นี่คือถ่ายจากหัวไปหางเนาะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ